ครับคันนี้พิเศษเลยอย่างที่บอกเลยครับว่า เจ้าของเก่าเนี่ยแต่งมาประมาณ สามแสนนะครับดิสเบรกมาเลยนะครับเป็นดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อแล้วตัวนี้ นะครับ สวัสดีครับผมเบียร์รถบ้านชัยนะครับผมวันนี้อยู่ที่ช่อง X-Ray Channel นะครับวันนี้ก็มีรถมาแนะนำหนึ่งคันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าคันนี้ เป็นรถพิเศษนิดนึงนะครับที่พิเศษนี่หมายถึงว่านะครับลูกค้าเก่าเนี่ยได้ทำการมา turn ที่เราไปนะครับเป็นรถกระบะนะครับบอกก่อนเลยว่ากระบะเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแต่ยังไม่สุดของลูกค้าเก่านะครับคือเขาแต่งมาเพิ่มเนี่ยสามแสนกว่าบาทและที่สำคัญนะครับเป็นรถกระบะก็จริงแต่ว่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับซึ่งคันนี้บอกเลยว่าสุดๆแล้วก็น่าใช้ปีใหม่ไม่น้อยดูแลอย่างดีนะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็แต่งอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับก็ตอนนี้นะครับพามาอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับคือเจ้า Toyota Revo คันนี้เลย นี้เป็น Toyota Revo สองจุดแปด ตัว G เป็นตัวท็อปนะครับเป็นแบบตัวยกสูงสี่ประตูนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับคันนี้พิเศษเลยอย่างที่บอกเลยครับว่า เจ้าของเก่าเนี่ยแต่งมาประมาณ สามแสนนะครับเป็นตัวท็อปจากโรงงานแล้วยังไม่สะใจนะครับผม นะครับก็คือเป็นเจ้าขาวนี้เลยนะครับ หน้าหล่อๆเลยครับรีโวตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้เลขไมล์อยู่มา สามหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวดูเลยครับว่าที่เราแต่งเพิ่มมีอะไรบ้างอ่ะล้อนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กนะครับของ T-Spec จากสำนักเลนโซ่นะครับเป็นขอบยี่สิบนะครับรัดด้วยยางสิบแปด นะก็ยังลึกๆอยู่นะครับแต่ว่า ไม่กระด้างนะเนื่องจากว่าความสูงของยางเนี่ยขนาดห้าสิบถือว่าโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่มาเรื่อยเลย และที่สำคัญไฮไลท์เลยนะครับผมด้านหลังนะครับปกติรถกระบะเนี่ยคือเขาจะเป็นดรัมเบรกแต่ว่าคันนี้มีการเปลี่ยนเป็นดิสเบรกมาเลยนะครับเป็นดิสเบรกให้ทั้งสี่ล้อแล้วตัวนี้นะครับถือว่าตัวนี้มาแบบว่าลงตัวเลย นะครับ อ่าเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ diff lock นะครับ อ่า มีกล้องถอยมาให้นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัว G ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับในของ Toyota นะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวให้มาดูด้านล่างนิดนึงนะครับตัวนี้เจ้าของเก่านะครับมีเปลี่ยนตัวเป็นตัว balance arm นะครับ ช่วยในเรื่องของตัวพวกกันโคลงนะครับซึ่งมันจะไม่โยนแน่นอนถึงเป็นตัวสูงนะครับแล้วปลายท่อตัวนี้เป็นของ เอช เค เอส นะครับปลายท่อหุ้มเป็นเคปราแล้วก็เดินท่อสแตนเลสมาทั้งเส้นเลยพูดง่ายว่ามาเต็มๆเลยคันนี้นะครับแต่ยังคงเครื่องเนี่ยยังเป็นแบบเดิมอยู่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ มาดูภายในต่อเลยครับผมก็เจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวขอแจ้งก่อนเลยว่ากุญแจเป็นกุญแจ keyless แบบนี้ใหญ่ๆดูค่อนข้างภูมิฐานนะครับเป็นระบบตัวปุ่ม start stop เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ดีเซล อ่ามีอะไรบ้างตัว G ตัวท็อปนะครับ มีพวงมาลัย multifunction นะครับในส่วนของตัวด้านซ้ายเนี่ยปรับในเรื่องเสียงนะครับก็ทั้งซ้ายและขวานี่ปรับพวกโหมดเมนูอะไรพวกนี้ตามหน้าจอเรือนไมล์เลยนะครับมีระบบ cruise control นะครับแล้วก็ท็อปสุดมันจะต้องมีตัว paddle shift เป็นเกียร์ออโต้ก็จริงแต่ว่าเป็นตัว paddle shift เนี่ย นะครับเล่นเกียร์ได้เหมือน manual เลยนะครับสำหรับพวกขาซิ่งเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยมีทำการนะครับ ใส่ในส่วนของตัวกล่องเพิ่มนะครับเป็นกล่อง Ultra Boost นะครับ เป็นตัวเพิ่มแรงม้านะครับในค่ายของ อี ซี ยู นะครับแต่เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะมีตัวใส่ตัวกล่องเพิ่มเติมเพิ่มแรงม้าเท่านั้นเองนะครับคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะเนี่ยอ่ะ ตัวนี้เนื่องด้วยว่าเป็นตัวท็อปนะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ อ่านะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้เดิมๆปกติใช้งานนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้คือพวกนี้มันก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันเดิมๆโรงงานที่เป็นตัวท็อปนะครับมีปรับแต่งก็คือแค่ในส่วนของตัวพวก ช่วงล่างนะครับพวกท่อนะครับพวกอ่ากันโคลงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปลายท่อ แล้วก็พวกตัวดิสเบรกกล่อง นะครับก็ถือว่าคันนี้แต่งมาค่อนข้างลงตัวเลยผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้น่าใช้มาก นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องตัวถังไม่ต้องพูดถึงนะครับเครื่องตัวถังพวกนี้ เดิมๆสนิท นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันครับผม เลขไมล์สามหมื่นเก้านะครับ จะจ่าเลยปีสองพันสิบแปดนะครับรถมือเดียวเจ้าของเป็น คนดูแลรักษารถอย่างดีเป็นคนรักรถมากนะครับแต่ต้องการ ใช้รถที่เป็นครอบครัวมากกว่านี้เลยไป ขยับไปเล่นในส่วนของตัวเจ็ดที่นั่งเท่านั้นเอง นะครับผมก็ยังไงเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวขอฝากนะครับถึงกับ ท่านใดที่สนใจมองหารถกระบะสี่ประตูตัวสูงปีใหม่ๆไม่น้อยๆนะครับคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับจะมีแบบแต่งแบบว่าแต่งซิ่งนิดๆนะครับคันนี้เป็น สองจุดแปด ตัว G นะครับตัวสูงสี่ประตูแม็กขอบยี่สิบนะครับราคาจำหน่ายของเราอยู่ที่ แปดแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้ปีสิบแปดไปใช้เลยนะครับแบบใหม่ๆยกสูงขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยคันนี้นะครับ สนใจทักหรือโทรมาหาเบียร์ได้เลยครับผมที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับเบียร์ยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกเคสเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเบียร์ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ